รอ ล่มฉัตร นะครับเหนือกำแพงศิริระขององค์หลวงปู่เสากันตสีโล นะครับตอนนี้ยังขาดงบประมาณเรียกว่ายังขาดปัจจัยจำนวนเยอะอยู่นะครับยังไม่เสร็จก็อยากจะให้ท่านได้ไปทำบุญกับองค์ท่าน ท่านนั่ง องค์ที่สามนะครับถัดจากองค์หลวงปู่มหาแสวงนะครับอันนี้ก็คือเป็นงานบุญแล้ววันนี้ท่านพวกนี้นะครับพวกนี้ท่านใดเนี่ยที่ท่านไม่ติดกิจ นะครับไม่ติดกิจพวกนี้ทาง สำนักนะสถานที่ปฏิบัติธรรม ทรัพย์ประทานพร นะครับอยู่ที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับท่านจัดงานนะท่านจัดงานเพื่อที่จะฉลองอายุวัฒนะหลังอาพาธขององค์หลวงปู่เหลี่ยมนะครับในวันพรุ่งนี้ท่านสามารถที่จะไปร่วมงานได้นะครับสถานที่ปฏิบัติธรรมทรัพย์ประทานพรนะครับซึ่งพรุ่งนี้ได้กราบอาราธนาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไว้จำนวนหลายยุรูปนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์หลวงปู่มหาแสวง หลวงปู่เหลี่ยมสุจินโน หลวงปู่อำนวยหลวงพ่อโสพลหลวงปู่จำปีพระครู ไพลิน นะครับพระอาจารย์มงคุดพระอาจารย์ปวิสิทธิ์นะครับพระอาจารย์ธีรโชตินะเป็นต้นนะครับพรุ่งนี้ท่านติดอยากจะร่วม ฉลองอายุวัฒนะหลังอาพาธขององค์หลวงปู่เหลี่ยมซึ่งทางสถานที่ปฏิบัติธรรมได้จัดเอาไว้ ลำลูกกานะครับได้